มาเด้อขวัญเอ้ย อ้าว อุ้ยขอบคุณหน้าแดงครับ โอ้ตาตื่นเลย ตื่นตาตื่นใจเลย ขอบคุณหน้าแดงครับ สวัสดีน้องเติ้ลไม่สบาย กายยังคะน้อง หายแล้วครับ คืนนี้เติ้ล อยาก รำเลขอะไรคะ ไม่แน่ใจเติ้ลไม่ไหวบอกจะรับงานทำขวัญนาคกับเทศมหาชาติด้วยนะ ได้สิ แจ๋วเลย ยังจำกันได้ไหมแม่ครัวฮะแน่อาแม่ครัวเกียตัวชูชก ด่าว่าเป็นตัวตลกเป็นตัวจกอะดูโลกลูกตา ชูชิดชูชาติชูชัยมีกันมากมายไม่ยอมเรียกกันเกลียดแต่ชูชกทั้งวันชูชาชูฉันชูฉันก็ยังดีชูชกชื่อตลกจะตายก็แล้วทำไมมาเกลียดกันแล้วนี่ ชูชิดชูชาติชูชก เออพี่ ฉีดอะไรเหรอคะ เอ่อฉีดเข็มมัธยักษ์ครับ ไม่ได้ฉีดตูด
ยังได้บอลอยู่ เด็กนี้ได้ฟาวครับ
พอแต่ได้ย่างกาย
นี่เวลา
ได้สูดอายกินเจ้า
ที่ทีมไป ต้องชื่นชมโค้ชผู้สอนและนักกีฬาครับที่
ก็หลงอันนี้รูปตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นไข้รอบที่แล้วแล้ว
โค้ชบอลอีสานบอลดีทั้งสองทีม
ก็หลงมัวเมาหำคะนึงแต่น้ำนอง
นักกีฬาก็สุดยอดครับ เล่นเพื่อ
อยากสิเจ็บตาจองยามทั้งน้องสิเปิดนาย
เวลาเหลือหกนาทีสุดท้าย้
เจ้าผู้แก มไป ลาย ใจพี่พังตั้งแต่ครั้งแต่ข้าวก่อน
สองใส่เลยหมายเลข สามสิบสอง
กินข้าวหรือยังคะอ๋อกินแล้วครับ อยากจะลืมนึกเรื่องที่งานที่ทำให้ใจมันปวดร้าว
เลยทำเราเขาตั้งแล้วเต ก่อนครับ
จนมาพ้อเจ้าคนขายเจ้าผู้งามอวยปานเต็มไอ้ขอเนมในจากวางซอยสุขใจที่เพพังลาพนางคนขาย
ห้านาทีสุดท้าย
สิเป็นไปได้บ่
ยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
คันอ้ายสิขอมาเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางมาเคียงข้าง
วันนี้กองเชียร์เพื่อทีมมา
สิขอฮักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่
เยอะทีเดียวครับวันนี้ ต้องชื่นชมกองเชียร์ครับที่ผู้ปกครองด้วย
ที่ดูแลบ่ละเลย อ้ายสิคอยถนอม
แล้วก็ที่จะทีมของลูกครับ
สอบเจ้าจนมือตาย